สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์
เช็คให้พร้อมก่อนพบแพ ทย์ วันนี้นะคะทุกคนค่ะเราจะไปทำความรู้จักกับการทำ MRI ค่ะ บางคนก็สงสัยนะคะว่าจะทำไปเพราะอะไร แล้ววิธีการเตรียมตัวก่อนเข้า MRI ทำยังไง และขั้นตอนทำ MRI ทำยังไง วันนี้เราจะได้รู้ขั้นตอนกันแน่นอน วันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอธันวาสุดแสงกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอยุ้ย
ใช่ค่
ค่
หมอยุ้
ะ
ะ
ยถามหน่อยครับก็เรามีรถส่วนตัวแล้วทำไมเราต้องใช้ เอ็ม อาร์ ที อะไรพวกนี้ด้วยคะ
เขาเรียก MRI ค่ะ
MRI เหรอเอาคนละอันกันเหรอ
เอ่อเอ็ม อาร์ ทีคนละอันกันค่ะคนละอัน
เอาไม่ใช่เกี่ยวกับการเดินทางนะ
หมองงเลยค่ะ หมอยุ้ยงงเลย
<laughs> รับไม่ทัน
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ ก่อนอื่นถามก่อนว่า MRI คืออะไรคะ
ก็จะเป็นเครื่องตรวจชนิดหนึ่งนะคะก็เราจะเป็นอาจจะใช้คำว่าสแกนก็ได้นะคะอาจจะเคยได้ยินคำว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ซี ที สแกนมาก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสแกนอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคำว่าสแกนเนี่ยก็มักจะหมายถึงว่าเป็นการถ่ายภาพนะคะ แต่ว่าเป็นการถ่ายภาพให้เห็นอวัยวะภายในของเรา เช่นสมอง
อืม
ตับไตไส้พุงอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อง่ายๆก็เครื่องนี่ไงที่เขาบอกว่าเครื่องที่เราเข้าไปอ่ะนอนนิ่งๆแล้วเข้าไปแล้วที่เขาบอกว่าห้ามใส่พวกเครื่องประดับ
ค่ะ เข้าไปนอนอุโมงค์นอนอุโมงค์ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ
และนอนอุโมงค์นิ่งๆ
ค่ะ ใช่ เอ ที อง ที เอ็ม อะไรก็ต้องเอาออก
อ่า
อ่าแล้วถามหน่อยครับคุณหมอว่าอีกเครื่องเนี่ยฮะ MRI ตัวนี้ครับมันสามารถเห็นโรคอะไรในร่างกายของเราได้บ้างครับเวลาเราเข้าไปแล้ว
เอาหลักๆที่คนมักจะมาตรวจกันก็อย่างเช่นพวกเนื้องอกนะคะ หรือว่าพวกโรคความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดค่ะ
อกหักอย่างเงี้ยตรวจได้ไหมครับคุณหมอ
อืม ว่าหัวใจเราปกติดี
เอ๊ะต้องลองต้องลอง
เออ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลองค่ะลอง
แล้วมีข้อห้ามไหมคะว่าคนไข้อาการแบบไหนที่ไม่ควรทำ MRI อะค่ะ
จริงๆ ถ้าเป็นลักษณะของอาการอาจจะไม่มีข้อห้ามชัดเจนนะคะ แต่อาจจะมีคนไข้บางกลุ่มที่ไม่ค่อยสะดวก เช่นกลัวที่แคบอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นลักษณะอุโมงค์
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะคะ
อืม
แต่สำหรับคุณผู้ชมนะฮะอาจจะเอ๊ะ
ค่ะ
MRI นึกภาพไม่ออกพยายามจะตามเราฟังคุณหมออธิบายแล้วเดี๋ยวเรามีภาพมาให้ดูครับ
อืม ค่ะ
คนไข้ก็จะเข้าไปในอุโมงค์แบบนี้นะคะ
อ
ค่ะ
อาจจะเป็นอุโมงค์แคบนิดนึงนะคะ
่า
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีสนามแม่เหล็กที่แบบมาทำกับปฏิกิริยาไม่ไม่ใช่ปฏิกิริยาหรอกแต่เหมือนอาจจะทำให้เกิดการเรียงตัวของอะตอมของไฮโดรเจนในร่างกายเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็จะแบบใส่เอ่อเป็นคลื่นวิทยุเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะให้อะตอมเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือน แล้วก็ออกมาเป็นกระแสที่ทำให้เราตรวจจับความผิดปกติออกมาเป็นภาพได้
อื
อ
ค่ะ
ม
ืม
ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปอะค่ะ ใช้เวลานานไหมคะ
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่แล้วแต่คน แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเอาแบบสั้นที่สุดก็น่าจะสักประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่โดยเฉลี่ยเรามักจะตรวจสักส่วนละหนึ่งชั่วโมง ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณหมอสามารถพูดได้ไหมครับว่าเครื่อง MRI เนี่ยเป็นเครื่องที่ ตรวจสอบแล้วก็เห็นสามารถแบบเขาเรียกว่าชันสูตรโรคปะ
โอ้โหชันสูตรไว้ใช้กระสอบนะ
อ๋อใช่เหรอไม่ใช่เขาเรียกว่า
วินิจฉัยวินิจฉัย
<laughs> เอาวินิจฉัย
วินิจฉัย เครื่อง MRI เนี่ยคุณหมอสามารถวินิจฉัยโรคได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมฮะฮะ
บางโรคเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ค่ะ
ความแม่นยำ
ฮะ
อย่างเช่นโรคอะไรบ้างที่ดูจาก
สูง
MRI ได้เลย
ก็อย่างเอาเอาง่ายๆอย่างพวกสโตรกนะคะพวกสมองขาดเลือดหรือว่าจะเป็นพวกเนื้องอกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
จะมีความแม่นยำสูงมากค่ะ
อืม อืม แล้วอย่างบางคนที่เขากระดูกหักอะค่ะ แล้วเขาต้องดามเหล็กเอาไว้เนี่ยค่ะ คุณหมอสามารถเข้าเครื่อง MRI ได้ไหมคะ
ถ้าเป็นวัสดุอุปกรณ์ของสมัยใหม่ๆนะคะเขาจะใช้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
เอ็ม อาร์ compatible อย่างเช่นไทเทเนียมเงี้ย
อ๋อ
ก็จะเข้าได้ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ใช่เหล็กจริงๆ
ค่ะ
คือถ้าเหล็กจริงๆอะเข้าไม่ได้ค่ะ
อืม อืม
ก่อนที่เราจะส่งไปที่ วี ที อาร์
ค่ะ
คุณหมอฮะเครื่องเนี้ยอย่างต่ำกี่ล้าน
เอออยากรู้
อุ้ยน่าจะหลักเออหลายสิบล้านเกือบร้อยล้านหรือค่ะ
โอ้โห
ใช่
เกือบร้อยล้าน
ใช่เพราะฉะนั้นอยากให้คนที่รู้ว่าเวลาใครจะเข้าไปทำเครื่องนี้หรือว่าอะไรต้องตรวจสอบข้อมูลนะต้องระมัดระวังกันมากเพราะเครื่องนี้มีมูลค่าและสามารถช่วยชีวิตต่อได้อีกหลายคนฮะ
ใช่ ค่ะซึ่งวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าขั้นตอนนะ ก่อนที่จะทำ MRI เขาเตรียมตัวกันยังไง และระหว่างทำ MRI เขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้ค่ะเรามี วี ที อาร์ ให้ดูด้วยไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมถูกส่งตัวมาแล้วครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนนะครับ มาทำหัตถการ MRI งงเลย MRI คืออะไร มันคือมะลิ เอ๊ะ ไม่ใช่ M เนี่ยย่อมาจากมา R นี่ย่อมาจากรัก I นี่มาจากฉัน MRI ลงมาเป็นมารักฉันแน่พอมาถึงนี่แล้วก็มาลงทะเบียนก่อนเลยครับ มาตามมาเลย เร็วๆสิอืมใครๆครับ เรียบร้อยนะครับ ผมไปห้องข้างบนต่อ ครับ ขอบคุณครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็ให้ผมนั่งรอตรงนี้แหละครับ ก็ทำอะไรไม่เป็นด้วยชีวิตเรา
คุณคงคิดครับ
ครับสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถอดหมดเลยนะครับเหลือแค่กางเกงชั้นในตัวเดียวแล้วก็พวกเครื่องประดับต้องเอาออกหมดเลยนะอุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เป็นแม่เหล็กต้องเอาออกหมดเพราะมันมีใช่มันมีผลกับ
ทุกอย่างเลย
MRI ครับ
อันนี้ก็ถอด
ใช่ครับ
ถอดผมใส่ฟันปลอม
ใช่ ต้องถอดด้วย
ต้มหู
ด้วยครับ
ทุกอย่างอะไรที่มันเป็นเหล็ก
ทุกอย่างเลยครับ ใช่ครับ
ถอดหมด
ถอดหมดเลยครับ
ฟันปลอมก็ต้องถอดด้วยพี่
ใช่ครับ
ไอ้คอนแทคเลนส์เนี่ยมันต้องถอดไหมพี่
อ่าถ้าถอดได้ก็อยากให้ถอดนะครับ
ถอดได้ก็ดี
ครับผมถอดได้ก็ดี
แล้วลิ้นผมอะ
ไม่ต้องเอาไว้ได้ครับ
ไม่ลิ้นผมมันแข็งดังเหล็กนะ
<laughs> ใช่
หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
หมดตัวแล้วนะผมอะ
ใช่
ถอดมาไม่หายนะ
ไม่หายครับมีล็อกเกอร์ให้เก็บนะครับ
โอเคครับห้องอยู่ตรงนู้นไอ้เรามันก็หล่อซะด้วยสิดูชุดดิ
ครับ
เหลืองเตอะเลย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอพี่พยาบาลเรียกนะครับ
ค่ะ เชิญคุณคงคิดคงทนค่ะ
ครับผม อันนี้ผมแต่งตัวถูกไหมครับเนี่ย
เอ่อคนไข้คะขอโทษนะคะพอดีใส่ชุดไม่ถูกค่ะ
เอาไม่ถูกเหรอครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตผูกให้ใหม่ได้ไหมคะ
ได้ครับ เมื่อวานผมก็เรียนยูโดมาด้วยรัด
อ๋อโอเคค่ะรบกวนวัดความดันให้หน่อยค่ะสอดเข้าไปสุดแขนแล้วหงายมือเลย
สุดแขนเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่เสร็จแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวหยิบกระดาษความดันให้พยาบาลได้เลยค่ะ
ปกติไหมครับ
ค่ะปกติค่ะ
ผมบอกแล้วผมแข็งแกร่ง
เดี๋ยววันนี้คนไข้จะตรวจ MRI นะคะ อันนี้จะเป็นใบยินยอมให้คนไข้เซ็นก่อนที่จะรับการตรวจ MRI นะคะ
ครับผมผมเซ็นได้เลยนะ
ใช่ค่ะไม่ทราบว่าคนไข้มีญาติมาด้วยไหมคะ ปกติถ้ามีญาติมาด้วยเราจะให้ญาติเซ็นเป็นพยานด้วยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อโอเคครับพี่อยากเป็นญาติกับผมไหม
อ๋อโอเคได้ค่ะ
จะได้เซ็นทะเบียนสมรสจะได้เป็นญาติกันเลย
ค่ะ
เนาะ <laughs> อ่ะโอเค
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าตรวจกันนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวคนไข้รบกวนนั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเรียก
ให้ ให้ผมนั่งรออีกแล้ว
ใช่ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเรียกค่ะ
รอรอได้ผมรอได้เสมอรอพี่เรียกได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อพิรมนนะคะเป็นนักรังสีการแพทย์ที่จะมาดูแลเคสคุณคงคิดวันนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ วันนี้คุณหมอส่งมาตรวจ MRI ดูสมองนะคะ
ใช่ครับ
โอเค พร้อมตรวจนะคะ
พร้อมเสมอครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกันดีกว่าเนาะโอเค
ได้ครับผม
อันนี้คือห้อง MRI นะคะคนไข้ภายในห้องเนี่ยก็จะเสียงดังเนาะเวลาที่เครื่องมันทำงานนะคะ
ครับ มันเสียงเสียงมันเป็นยังไงพี่เครื่อง
เสียงเหมือนรถไฟ
มันดังประมาณแบบ มันร้องยังไงเสียงมันเป็นยังไง ปุ๊ดปุ๊ด
ลองลอง <laughs> ไว้ไว้เสียงเหมือนเครื่องจักรกำลังทำงานรถไฟ
เครื่องเสียงมันเป็นยังไงนะผมอยากฟังเสียงจากพี่ว่า
อธิบายไม่ถูกเลยเสียงมันมีหลายชุดค่ะคนไข้มันแบบเสียงมันไม่เหมือนกัน
เอาเอาเอาที่ชุดที่พี่เข้าใจอะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วกันเนาะ
โอเค
อ่ะอันนี้จะเป็นหน้าห้องนะคะเดี๋ยวขอซักประวัติเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเคยผ่าตัดใส่เหล็กโลหะตรงไหนมาก่อนไหมคะ
ฮะ ครับ ครับ โสดครับ
อะ
อะไรนะพี่ผมฟัง
ผ่าตัดใส่เหล็กโลหะตรงไหนมาก่อน
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเนาะเดี๋ยวเราเริ่มเข้าตรวจได้เลยค่ะ
เห็นเราก็หูไม่ค่อยจะดีด้วยไปตอบอะไรโสดครับโสดครับฝากมาหน่อยพี่
เดี๋ยวอันนี้นะคะเป็นห้องตรวจ
ครับ
เย็นนิดนึงนะคะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
ชุดต่อไปใช้เวลาตรวจประมาณสามสิบวินาทีค่ะ
อันนี้ก็คือเริ่มตรวจนะคะ อันนี้จะเป็นตรวจเป็นระบบสมองนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเราก็จะมีภาพทั้งหมดหลายประเภทนะคะ ในการตรวจ MRI ก็เลยจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เราก็เลยอยากจะให้คนไข้อะค่ะ เวลาตรวจก็คือต้องนอนนิ่งๆเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขยับปุ๊บเราก็ต้องทำภาพชุดนั้นซ้ำใหม่ มันก็จะนานขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอันนี้เราจะลองเปิดเสียงการทำงานของเครื่องให้ฟังนะคะ คนจะได้นึกภาพออกว่าแบบมันจะดังประมาณรถไฟแบบประมาณไหนเนาะ มันก็จะดังแบบนี้ เนาะ แต่ว่าเห็นดังอย่างนี้แต่ว่าเราอุดหูแล้วก็ครอบหูฟังให้อีกชั้นหนึ่งมันก็จะไม่ได้ดังเท่าที่เราได้ยินเองตอนเนี้ยตอนนี้ตรวจเสร็จแล้วนะคะ
เมื่อกี้เล่าอะไรให้ฟังความรู้สึกอยู่ไหนนะอุโมงค์ MRI อ่ะ รับมันไม่มีอะไรเลยไม่ต้องกลัวผมพูดตรงใครบอกเอ๊ะใครมาตรวจอุโมงค์แล้วแบบ MRI แล้วจะรู้สึกกลัวนะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบชิลมากแล้วก็คุณพี่พยาบาลให้คำแนะนำที่ดีมากๆแล้วก็ผ่อนคลายมากไม่ต้องกลัวเลยชิลๆครับงานนี้โอ้โหสบาย
อันนี้นะคะเป็นคำแนะนำหลังการตรวจนะคะโอเคอ่านตามสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ
ครับ หลังตรวจเสร็จแล้วทำกิจกรรมได้ปกติสองควรกินเหล้าวันละสี่ลิตรต่อห้า
ค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะดื่มดื่มน้ำเปล่านะ
อ๋อโทษโทษโทษเมื่อกี้ผมเพิ่งตื่นครับไลน์ใครครับเนี่ย
ไลน์ของที่ทำงานค่ะ
อ๋อไลน์ไลน์ของพี่ไม่ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
เสร็จแล้ววันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีไลน์คุณพี่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้จักไลน์เลยค่ะ
ไปเรากลับไปทำงานกันต่อดีกว่าครับน้องๆ
อีกหนึ่งประเด็นเมื่อกี้ดูตัวอย่างค่ะ เสียงเมื่อกี้เนี่ยเห็นแบบว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะเสียงเหมือนรถไฟ ตื้อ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 อย่างเงี้ยมันดังไหมคะ
มันดังค่ะมันความจริงแล้วมันดังมากเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราจะมีที่อุดหู
ค่ะ
อ
ให้นะคะเครื่อื
ค่ะ
ม
งครอบหูแล้วก็
ครับ
สำหรับบางคนที่กลัวเนี่ยบางทีเราก็จะแบบมีให้ให้ request
เปิดเพลงได้ไหม
เออเปิดเพลงได้
เปิดเพลง เอ
อ๋อ
เปิดเพลงได้ค่ะ
้ย อ่ะดีนะ อย่างนั้นโอเคเลย
เปิดได้แต่ขออนุญาตนะคะห้ามเต้นนะฮะ คุณขอหมอลำแล้วคุณจะไปเต้นเต้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะคุณหมอต้องสแกนภาพใหม่ไม่
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้เลยคุณหมอครับแล้วก่อนจะเข้าเครื่อง MRI นี้ต้องมีการเตรียมตัวไงบ้างครับเช่นเรื่องการกินการดื่มน้ำอะไรต่างๆครับ
อืม
จริงๆเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรพิเศษนะคะถ้าถ้าสำหรับตัว
ครับ
MRI เองยกเว้นว่าถ้าเกิดสมมติจะมีการฉีดฉีดสารทึบรังสี
ครับ
นะคะก็อาจจะมีการการเตรียมตัวของการฉีดสารทึบรังสีทั่วๆไปอย่างเช่นบางตัวอาจจะต้องแบบงดน้ำงดอาหารอะไรแบบ
ค่ะ
ครับ
นี้ค่ะ
ไหนๆคุณหมอมาทั้งทีละขอถามมีคำถาม
เออ
เอ่อต่อมตุ๊ดนี่จะอยู่ประมาณตรงไหน
อันนี้ต้องขอวิจัยนิดนึง
<laughs> อยากรู้ อยากรู้เนาะเออเข้าเครื่องแบบหนูอยากไปตรวจต่อมตุ๊ด
ต่อมตุ๊ด ไม่ต้องตรวจค่ะมันอยู่ตรงนี้ทั้งร่างของรัศมีแขอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ <laughs>
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งคุณหมอคืออยากรู้ว่าหลังจากที่ทำ MRI ไปแล้วว่ามันเป็นเหมือนรังสีแม่เหล็กเนาะพลังงานแม่เหล็ก
เออมันเป็นเครื่องแม่เหล็กอ่ะ
มันจะมีผลต่อ side effect ผลข้างเคียงต่อร่างกายไหมคะ
มันเป็นพลังงานแม่เหล็กที่เข้าไปแบบทำให้เกิดการเอ่อเรียงตัวของอะตอมเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าไม่มีอันตรายเลยเลยแล้วก็ไม่มีรังสี
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นหลังจากทำเนี่ยมีอะไรพิเศษไหมครับคุณหมอที่จะต้องดูแลร่างกายเกี่ยวกับสุขภาพครับ
ค่ะ ถ้าทำ MRI อย่างเดียวนะคะไม่ได้ฉีดสารทึบรังสีอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยค่ะทำเสร็จออกไปจะไปทำอะไรก็ได้เลยออกกำลังกายทำกิจวัตรประจำวันอะไรได้ตามปกติเลย
อ
เอือเนาะ
ม ค่ะ
เอาจริงๆแล้วพอมาฟัง
มันก็ไม่ยากเนาะ
ก็ไม่ได้น่ากลัวนะพี่ด้าแค่
ไม่เลย
ค่ะ
โอเคอาจจะเข้าใจว่าเป็นเครื่องที่เข้าไปข้างในแต่เพื่อสุขภาพแล้วมันมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเข้าไปตรงนั้น
อีกหนึ่งคำถามอยากรู้ว่าสมมุติเนี่ยเราเป็นคนกังวลยังไม่ได้เกิดโรคใดๆนะคะเราเหมือนแบบเราอยากรู้ว่าเราอ่ะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าตรวจทั้งร่างเลยได้ไหม
อ่า
MRI ทั้งร่างเลย
ตรวจทางล่างนี่มันจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่า MRI เนี่ยมันจะใช้เวลาตรวจนาน
ค่ะ
ค่ะ สมมุติว่าอย่างตรวจสมองเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เวลาสักประมาณเกือบเกือบชั่วโมง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจทั้งตัวเนี่ยเราไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ความละเอียดที่ได้อาจจะไม่ดีแล้วก็ใช้เวลานานค่ะ
เอาจริงๆยอมรับก็ได้เคยไปตรวจเข้ามาละตรวจสมองแหละ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างตรวจสมอง
พยาบาลยื่นมากระดาษเป็นขาวเปล่าเลยไม่เจอค่ะคุณแค่
<laughs> ไม่มีไม่มี <laughs> โอ้ยอันนี้มุกนี้ได้มุกนี้ได้ค่ะ
<laughs> ไม่มีค่ะคุณแค่ <laughs> เออนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่ทราบกันนะเครื่อง MRI จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถึงแม้จะมีเสียงดังอะไรต่างๆเนี่ยว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะมีเครื่องที่คอย save เราเพื่อให้เราเนี่ยผ่อนคลายมากที่สุดแล้วก็ได้รับการตรวจนะฮะที่ดีต่อตัวเราเองมากที่สุดนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากคร
อืม ใช่ ขอบคุณนะคะขอบัคุณค่
บ
ขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ค่ะ
ณมากครับคุณหมอและอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับทางช่อง Rama Channel ครับ
วันนี้นะคะก็เราก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะว่าเราจะพาไปรู้จักเรื่องไหนกันบ้างกับรายการ
เช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์
เช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ